เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 19:03 น.กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงวัฒนธรรมจัดทำคู่มือการจัดพิธีทางศาสนาและการจัดกิจกรรมทางประเพณีในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันการระบาดของโรค 19:16 น.พิจารณ์สสพรรคก้าวไกลบี้กระทรวงกลาโหมเปิดรายได้ธุรกิจกองทัพวอนชะลอโครงการซื้ออาวุธลดหนี้ผูกพันเอามาฟื้นฟูเศรษฐกิจ 19:23 น.ตำรวจเร่งตามเท้าแชร์ลวงผู้เสียหาย 18 รายหอบเงินกว่า 1,400,000 บาทหลบหนี 19:38 น.สวนนงนุชพัทยาเปิดโปรโมชั่นชาวต่างชาติและผู้สูงอายุส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุด 19:49 น.ตม.จับพ่อโฉดชาวไนจีเรียข่มขืนลูกในไส้ที่เกิดกับสาวไทยพบอยู่ในไทยแบบผิดกฎหมายนานร่วม2 ปี เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup